สองหนุ่มฮาย - เซนจากวง Paperplanes เตรียมทำเพลงท่องสูตรคูณตามคำเรียกร้องของเหล่าผู้ปกครอง กลายเป็นหัวหน้าแก๊งของวัยรุ่นนอนกลางวันฟันน้ำนมไปซะแล้วค่ะสำหรับสองหนุ่มฮาย - เซนจากวง Paperplanes ล่าสุดผู้ปกครองเรียกร้องให้ทำเพลงท่องสูตรคูณ งานนี้เจอสองหนุ่มฮาย - เซนค่ะก็เลยขอถามความรู้สึกว่าเป็นไงบ้าง หลังจากกลายเป็นหัวหน้าเด็กๆ และจะมีเพลงท่องสูตรคูณหรือเปล่าด้านสองหนุ่มฮาย - เซนเผยความรู้สึกว่าตอนนี้เริ่มปรับตัวและชินกับเด็กๆมากขึ้น กลายเป็นว่าทุกครั้งที่ไปข้างนอกเจอเด็กๆก็รู้สึกเหมือนเป็นบ้านเหมือนมีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นเวลาเจอเหล่าผู้ปกครองก็เหมือนเขาเป็นคุณลุงคุณป้าคุณอาของเราเราก็ทีตัวเองเหมือนเป็นพี่ชายของเด็กๆทำให้รู้สึกอบอุ่นและมีความสุขมากๆส่วนตอนนี้เรื่องงานจ้างกลายเป็นว่าเริ่มมีงานกลางวันมากขึ้นสถานที่ก็จะเป็นที่ที่เด็กๆสามารถเข้ามาร่วมจอยกันได้ส่วนงานกลางคืนก็ยังคงเล่นอยู่ก็คงต้องปรับตารางชีวิตเล็กน้อยลดงานเบื้องหลังลงเพื่อเอาเวลางานเบื้องหลังไปนอนพักผ่อนและก็เป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่มากที่ยกให้เราเป็นหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมซึ่งเราก็พยายามทรีตตัวเองให้เหมือนเป็นพี่ชายคอยมอบสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับเด็กๆไม่รู้สึกกดดันเพราะปกติก็ไม่ได้สายอบายมุขอยู่แล้วนอกจากนี้ค่ะทั้งสองหนุ่มนะคะยังเผยถึงเพลงท่องสูตรคูณที่เหล่าผู้ปกครองเรียกร้องว่ามีคิดไว้บ้างแล้วเป็นคอนเทนต์ง่ายๆน่ารักน่ารักให้กับครอบครัวเพราะตอนนี้อย่างที่บอกเราเหมือนเป็นครอบครัวกันแล้วและไม่ใช่ทำคอนเทนต์ให้แค่เด็กๆเพราะผู้ปกครองเองก็สำคัญเหมือนกันก็จะพยายามทำเพลงให้กว้างมากขึ้นเอาเป็นว่าเราไปฟังสัมภาษณ์สักเล็กน้อยจากสองหนุ่มฮาย - เซนกันเลยดีกว่าค่ะ
คือกลายเป็นว่าตอนเนี้ยทุกที่อ่ะที่ผมไปอ่ะข้างนอกอ่ะรู้สึกเหมือนบ้าน เพราะว่าเราออกไปข้างนอกเราไปเจอผู้ใหญ่ เราไม่ใช่คนแปลกหน้ากันอีกต่อไปแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าเขาเป็นคุณลุงของเราเป็นคุณป้าของเรา เราไปเจอน้องเนี้ยก็เหมือนเป็นหลานเป็นลูกเราอะไรเงี้ยคือมันเหมือนมันเรามีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่ามันอบอุ่นขึ้นแล้วเราก็ มีความสุขมากขึ้น ก็รู้สึกคือเรารู้สึกตลกอะแล้วก็เรารู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากๆ แต่ว่าในทางเดียวกันเรา treat ตัวเองเป็นแบบพี่ชาย เรารู้สึกว่า เราอาจจะให้ในสิ่งดีๆ ให้กับเด็กอะได้มากๆ แต่เราก็ยังมีสิ่งที่เรายังเป็นมีความเป็นมนุษย์อยู่เนาะเราก็เลยรู้สึกว่าการวางตัวเป็นพี่ชายมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าพี่ชายคนคนหนึ่งที่จะมีน้องๆเนี่ย ผมคิดว่าเขาไม่ได้perfect 100%หรอก แต่ว่าเมื่อเขามีน้องๆ เขาจะแสดงให้น้องๆเห็นแบบไหน เขาจะสอนน้องๆแบบไหน
ก็คงอยากให้น้องเป็นคนที่ดี
คืออยากให้มองว่าอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติจะต้องมีเพลงสุดคูณนะอยากให้มองว่ามันเป็นเพลงพิเศษเพื่อทำมาให้
อ่า
น้องๆผู้ปกครอง เพราะว่าเราอย่างที่บอกเราเหมือนเป็นมากกว่าคนทำเพลงไปแล้ว เราเหมือนกับเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าการทำสิ่งแบบนี้เป็นสิ่งน่ารักน่ารักให้กัน เป็นคอนเทนต์แบบ ง่ายๆ instant content ไปอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ
จะปล่อยมาเมื่อไหร่คะ
สุดคูณนะครับ กดดันป่ะครับเนี่ย
อันนี้คือคุณแม่ที่เขาคอมเมนต์ไว้นี่คือตอนนี้คือรอแล้วนะ
คือท่านนี้นะครับ ยังไม่มีลูกอ๋อยัง ไม่มีสามีใช่ไหมครับก็ เดี๋ยวเราไปวางแผนของซิงเกิลก่อนแล้วก็อัลบั้มว่ามันจะมี gap ตรงช่วงไหนที่จะปล่อยได้บ้าง
ใช่
ครับแน่นอนว่าไม่ได้มีแค่เพลงสูตรคูณแหละเราคงทำคอนเทนต์ขึ้นมาเรื่อยๆ
น่าชื่นชมในทัศนคติของสองหนุ่มฮาย - เซนจริงๆค่ะ เพราะว่าไม่ได้เล็งเห็นแค่ความสำคัญกับเด็กๆ แต่ยังเล็งเห็นความสำคัญของผู้ปกครองอีกด้วยค่ะ